สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับการแชร์ประสบการณ์ของแคทนะ วันนี้เราจะมาเล่าถึง inspiration ที่เราทำแอปขายครั้งแรกนะคะ จริงๆอ่ะไม่มี inspiration อะไรเลย ไม่มีไอเดียอะไรเลย เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองทำดูในไหนๆก็แบบไม่รู้จะทำงานอะไรเสริมแล้ว ไม่รู้จะหาเงินยังไงเพิ่มแล้ว เราก็เลยอยากรู้ว่าเราต้องเขียนโค้ดแบบไหน อ่าเว็บนี้เขาถึงจะ approve ให้เราวางขายได้ใช่ไหมเราก็ลองจาก to do เลยค่ะ ลองแบบโง่ๆเลย <laughs> แบบง่ายๆ แล้วครั้งแรกที่ submit ไปอ่ะไม่ผ่านนะ แต่คนอย่างแคทไม่เคยยอมแพ้ค่ะทุกคน ก็มีครั้งที่สอง เราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะ ตรงนั้นจริงๆมันแค่ลืมอะไรบางอย่างที่ขาดไปอย่างเช่นพวก readme file อะไรเงี้ย แต่ว่าอ่าในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราขาดอะไรใช่ไหม อันที่สองเราเลยเพิ่มลูกเล่นเข้าไปใหม่ เพราะว่าเราอยากวางขายให้มันแบบเออดีที่สุดอะในในในความคิดของเราณตอนนั้นนะเออก็ดีไซน์ใหม่ เขียนโค้ดใหม่ พร้อมกับใช้มี readme file ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพทำพวก preview ทำ thumbnail ทำ screenshot ของตัวอย่างแอปทุกอย่างให้ครบนะคะ ปรากฏว่าผ่าน เห็นไหมเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่านแล้ว อ๋อ มันต้องเขียนโค้ดประมาณนี้นะ มีนั่นนู่นนี่ให้ครบนะ มันถึงจะขายได้ แค่นั้นเองทุกคน แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือมันขายได้จริงๆ คือณตอนนั้นเราแค่อยากลองดูว่ามันจะผ่านไหม แค่นั้น สิ่งที่เป็นโบนัสก็คือมันขายได้ แล้วมันขายได้แบบทุกคน เดี๋ยวให้ดู อ่ะ มาดูกันว่าเราขายอะไรไปบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยมันจะมี hidden item อยู่เพราะว่าเราไม่ได้ลงขายอะไรมานานแล้ว แล้วทำไมมันถึง hidden รู้ปะ เพราะมันไม่ได้ support อ่าเวอร์ชั่นใหม่ๆนะตอนนี้เลย คือเราทำมาหลายปีแล้วอะจริงๆ ก็เลยเป็น soft disable นะคะ ถ้าเราไปอัปเดตอะไรเงี้ยมันก็จะวางขายได้ปกติเนาะ อ่ะ นี่คือไอเทมแรกที่ขายได้นั่นก็คือ any to do ก็คือ to do list ที่แบบนั่นแหละทุกคนง่ายๆจริงๆ ขายไป ยี่สิบแปด ครั้ง ก็ราคาตอนนั้นน่ะเราไม่ได้กำหนดเองเหมือนตอนนี้นะคะ ตอนนั้นจะเป็นระบบกำหนดให้เขาจะตั้งไว้ที่ สิบเจ็ด เหรียญ ลองคำนวณดูเล่นๆเนาะ ถ้าตอนนั้น สิบเจ็ด เหรียญหารสอง สิบเจ็ด เหรียญหารสองคือ แปดจุดห้า แล้วคูณไปที่ ยี่สิบหก ครั้งจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ เท่าไหร่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท สองมาทุกคน คือแบบแอปง่ายๆก็ยังขายได้ แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยมีคนขอ custom app แล้วอัปโหลดขึ้น App Store จริงๆ คืออันนี้เลยนะคะ ให้ดูว่าเป็นยังไง เนี่ยพวกแบบ ดีไซน์เอ่อพวกกราฟิกอะไรพวกเนี้ยเราทำเองหมดนะคะ ตอนนั้น ได้ skill มาจากการทำงานที่แรกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาไม่มี ดีไซเนอร์ไม่มีอะไรเลยใช่ปะทุกคนต้องทำเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ skill มาจากตรงนั้นใช้ Photoshop ทำค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขายได้ไป ยี่สิบหก เซลล์เห็นไหม อันนี้เป็นตัวอย่างงานที่เราทำขายนะคะ แล้วอะไรที่เป็น best seller ของเราใช่ไหม best seller ของเราเนี่ยคือตัว ตัวที่เป็น Any Wallet ค่ะทุกคน คือไปเล่นกับตัว Expand App อะ ตัวนี้เลยขายได้ทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นแนวอย่างนี้เลยค่ะ <coughs> ให้ดู screenshot ณ ตอนนั้นน่ะ อ่า ดีไซน์มันไม่ได้สวยงามแบบณตอนนี้นะคะ ยู ไอ ตอนนั้นจะเป็นแนวอย่างนี้เลย ซึ่งแบบนี้ก็คือดูดูดีสำหรับทุกคนแล้วอะถูกไหม เนี่ยเราก็จะเล่นกับดีไซน์อย่างนั้นอย่างนี้ว่ามีแบบนี้นะ ทุกอย่างออกแบบเอง สุดไหม <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ทุกอย่างนะ เอาจริงจะมีพวกไอคอนบางอย่างที่เขาแจกฟรีเราก็มาใช้ได้ค่ะทุกคน นี่ จะเป็นประมาณนี้ขายไปทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง ห้าสิบหก ครั้งในราคา อ่า เท่าไหร่อะ ราคาเท่าไหร่คะทุกคน <laughs> เมื่อกี้มีใครดูทัน โทษที ห้าสิบหก ครั้งในราคา สิบแปด เหรียญ สิบแปด เหรียญเนี่ย หารสองจะอยู่ที่เก้าเนาะ แล้วเรามา convert เป็นเงินไทย คูณไปที่ ห้าสิบหก ครั้ง จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท อันนี้คือที่เป็น best seller ของเราเลยนะคะ แต่จะมีไอเทมไม่ใช่ แต่จะมีงานที่เราชอบทำมากๆ มันขายได้ไม่เยอะ แต่ชอบ ชอบจริงๆ นั่นก็คือกราฟค่ะทุกคน จะมีพวกชาร์ตพวกเนี้ย พวก เค พี ไอ กราฟ เป็นงานที่เราชอบเพราะว่า มันเป็นการทำกราฟขึ้นมาแบบสวยๆ ดูทุกคนอันเนี้ย เห็นปะ คือเราชอบงานนี้มาก แต่มันขายได้ไม่เยอะหรอก เราก็โอเค เรา เราไม่ได้ติดอะไร เราแค่ชอบทำ อย่างน้อยมันขายได้ก็ work แล้วปะ ถูกไหม ดูสิ คือเราชอบมาก นี่คือทำจากความชอบ ทำจากอะไรที่ใกล้ตัว ง่ายที่สุด อยากใช้เอง ก็เลยทำขึ้นมา แล้วมันก็ขายได้จริงๆ เห็นไหม ถามว่ามี item ไหนที่ขายไม่ได้ไหม เราว่ามีนะ เหมือนจะมีอยู่ตัวหนึ่ง เอ๊ะ มีป่ะ เฮ้ย ไม่มีทุกคน มันขายได้หมดเลย เออ แบบแย่สุดคือสองเซลล์อะ เรื่องเนี่ย shop theme แค่นั้น เห็นไหมทุกคน เราว่ามันอะไรก็ตามอะที่เราลองทำให้เล่นมัน มันขายได้จริง อยากให้ทุกคนอะลองเอาไป <coughs> โทษนะคะทุกคนช่วงนี้คือเราป่วยเราเป็นหวัดแล้วเสียงเรามันแย่มากมาหลายคลิปละอาจจะสังเกตเห็น อ่ะถึงไหนแล้วคะต่อก็อยากให้ทุกคนลองเอาไป ปรับใช้ลองเอาไปทำขายดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะหารายได้เสริมจากทางไหนตอนนี้มันอาจจะมีคู่แข่งเยอะแหละแต่ว่า เราเชื่อในความ ไม่ยอมแพ้ของคนน่ะถ้าเราพยายามมากพอกัดไม่ปล่อยเหมือนที่เราทำมาตลอดอ่ะมันจะสำเร็จในวันหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนฟังมาจนจบคลิปนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย